วันนี้เอาบทเรียนเด็ดๆที่มันเปลี่ยนชีวิตผมแล้วมันจะประหยัดเวลาชีวิตให้คุณเป็นสิบสิบปี เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คุณรู้ไหมเพราะจริงๆผมก็เสียเวลาชีวิตไปเยอะเหมือนกันนะแบบช่วงที่แบบไม่มีใครทำไมไม่มีใครมาบอกอะไรแบบนี้ แล้ววันนี้ผมอยากจะบอกให้พวกคุณอย่าเสียเวลาชีวิตย่นระยะเวลา อย่าไป พลาดเองนะครับมันเสียเวลามากเลยวันนี้เอาบทเรียนแพงๆที่ผมทำได้เกิน300 ล้านอ่ะภายใน3ปีไม่เกิน3ปีอ่ะ คือกราฟ การทำรายได้ออนไลน์ของผมเนี่ยมันขึ้นแบบนี้เลยนะขึ้นโคตรเร็วเลยแล้วแบบบางทีช่วงโควิดก็ยังดีอยู่นะมันแปลกมากเลยวันนี้ผมจะบอกว่า ทุกคนทำได้ แล้วก็ถ้าบัณฑิตทำได้ทุกคนทำได้เพราะบัณฑิตขี้เกียจที่สุด บัณฑิตเป็นคนที่ขี้เกียจขนาดผมนี่ทำงานแบบน้อยมากเลยทำงานแต่เวลาคนขี้เกียจเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ มันจะเพาะทำเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ทำเฉพาะสิ่งที่ใช่ แล้วมันจะเห็นชัดมากเลยว่าอันไหนนี่ไม่ค่อยมีผลอะไรกูไม่อยากทำกูไม่อยากเหนื่อยเพราะเหนื่อยแล้วมันช้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคนขี้เกียจมันทำงานนี่มันจะ fresh เหมือนผม fresh ตอนนี้ที่มาคุยกับพวกคุณเนี่ย fresh มากเลยเพราะวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> วันนี้นั่งอ่านหนังสือทั้งวันนะครับตื่นก็สายโดนะครับจะเป็น10 โมงอยู่แล้วแล้วก็ออกกำลังกายอีกสักเกือบ2 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็นั่งกินกาแฟเสร็จแล้วก็อ่านหนังสือชิลๆเสร็จแล้วก็ ลูกทีมงานก็มาแล้วนะครับตื่นเช้าขึ้นมาด้วยอารมณ์ที่ว่าเฮ้ย ไม่รู้นะนึกถึงลุงอะเมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มานั่งคิดว่า ถ้าฉันไม่ได้พูดคำนี้กับลุงคือมนุษย์เราเนี่ยมันมีของอยู่ในตัวอยู่แล้วอะแล้วเขาไม่รู้ตัวแต่ที่พี่ตอนนั้นที่เจอลุงแล้วพี่แบบว่าพูดกับลุงเนี่ยบอกว่าลุงมีธุรกิจ100
ค่ะ
ล้านอยู่ในตัว ลุงมีธุรกิจ100 ล้านอยู่ในตัวถ้าวันนั้นลุงไม่ได้เจอพี่แล้วพี่ไม่ได้พูดคำนั้นกับลุงอ่ะ
คือชีวิตเราคือจับไมค์มาตั้งแต่โอ้โหสมัยไหนเป็นสมัยไหนแล้วแต่พอมาอยู่ในโลกออนไลน์เราคุยกับคนที่เราไม่สามารถสบตาเห็นหน้าเราไม่สามารถจะรู้อารมณ์เขาได้ คือตอนนั้น
มองกับรูกล้องมองแต่รูกล้อง
ใช่ตอนที่ครูลุงมาเจออาจารย์บัณฑิตใหม่ๆครูลุงบอกเลยครูลุงเป็นเซียนใหม่มากครูลุงขึ้นเวทีคน 3,000 คน 50,000 คนในฮอลล์ Impact มาก่อนเพราะเราเคยทำธุรกิจแบบเครือข่ายมาก่อนเอาพูดตรงๆเลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วมาเจออาจารย์บัณฑิตอะตอนนั้นอาจารย์บัณฑิตทำคลิปวิดีโอสั้นๆคบบัณฑิตสำเร็จใน3นาทีจำได้ไหมจำได้ไหมที่ฉากหลังเป็นพรมอะพวกเราจำได้ป่ะ
<laughs> เป็นแบรนด์เลยเว้ย
เป็น ตอนนั้นน่ะ
คนจำได้เป็นภาพจำเลยเว้ยเป็นพรมเปอร์เซีย
จำได้ไหม ใช่ทันไหมใครทันรุ่นนั้นนะบ้างใครทันรุ่นพรมเปอร์เซียบ้างใครทันรุ่นคบบัณฑิตสำเร็จใน3นาทีบ้างใครทันบ้าง
แดงๆอ่ะ <laughs>
ที่ตอนนั้นใส่หมวก
คุณเห็นไหม
ใส่เอี้ยม
คุณเห็นไหมแค่ผมแบบลงมือทำทันทีผมไม่รอ perfect อ่ะ
อ๋อ
มันห่วยมากตอนนั้นแบบว่าดูห่วยมากแต่คอนเทนต์แต่มันมีคอนเทนต์อยู่ในนั้นคนแคร์เรื่องคอนเทนต์เพราะฉะนั้นคุณอ่ะบางทีไม่
อืม ใช่
perfect ไม่เป็นไรผลิตแม่งรัวๆไม่จำเป็นต้องรอฉากสวยอลังการเวอร์วังอลังการแบบนี้นะครับอันนี้แบบมีก็ดีดีก็ดีแต่ถ้าใช้เวลาจัดนี่ประมาณเกือบ3
ใช่
ชั่วโมงวัน
<laughs> ไม่ถึงเนี่ย แต่บอกแบบนี้ก่อนว่าแล้วพอยุคสมัยมันเปลี่ยนอ่ะครูรุ้งต้องมาแบบพูดจากับกล้องโดยที่เราไม่มีโอกาสสบตาผู้ฟังโดยที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าสารที่เราสื่อออกไปเนี่ยมันจะ impact กับคนไหมคนจะรู้สึกยังไงสมัยก่อนไม่มีไลฟ์สดแบบนี้นะไลฟ์สดแบบนี้ครูยังคุยกับพวกเราได้พวกเราพิมพ์มาตลอด
อืม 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 อืม
energy พวกเราส่งมาแต่เมื่อก่อนมันเป็นเหมือนคลิปสั้นแห้งๆอ่ะ เราได้ดูไหมที่อาจารย์บัณฑิตหยิบกล้องขึ้นมาแอบถ่ายครูครูรู้สึกแบบเรา เป็นชาติที่ไม่คุ้นชินกับการอยู่ดีมานั่งแล้วก็แบบเอากล้องมาจับตรงหน้าเราอะ
ใช่ อัน
จำได้ไหมเมื่อ 6 ปีที่แล้ว
นี้จริง เป็นทุกคนนะจริงๆ
ใช่ไหม
อารมณ์ของการคุยกับรูกล้องเนี่ย
เออ
แม่งโคตรแห้งมันเป็นเหล็กอ่ะมันเป็นกระจกเป็นเหล็กคือมันไม่เหมือนกับอารมณ์คุยแต่ว่าสักพักก็ชิน
ใช่ ใช่
แต่มันทุกอย่างที่ตอนแรกๆไม่ถนัดสักพักมันก็จะถนัดเพราะฉะนั้นทุกคนนะจำไว้
อืม
ยุคนี้ใครไม่ออกกล้องโคตรเสียเปรียบ
จริง
มันผมสรุปให้แล้วล่ะคือมันคุณไม่ต้องมาเถียงมันเป็นหนึ่งใน top 7ทักษะของยุคต่อไป ยุคมันหนึ่งใน top 7ทักษะที่คุณเรียนครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต
จริงแล้วตอนนี้ลูกเล็กเด็กแดงบ้านเราทุกคนเป็นไงคะเดี๋ยวนี้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเล่นกดอัดวิดีโอทำ
การ อืม
TikTok อัดคลิปเด็กน้อยๆมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง
อืม
มันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดเลยมันจะเป็น skill ที่เป็น skill ของโลกอนาคตเพราะหลังจากนี้เป็นต้นไปโซเชียลจะอยู่กับเราตลอดชีวิตเรา
ใช่ อืม
จริงจนเราแก่เลยนะ
ใช่
จริงนะคะ
ไม่จริงๆแล้วมันก็คืออะไรทักษะอะไรมันก็คือทักษะการสื่อสาร
อืม
จริงๆแล้วมันคือทักษะการสื่อสารแบบแมสละ แต่ก่อนเราเคยทักษะสื่อสารกับคนไม่กี่คนหรือว่าเราอยู่บนเวทีแล้วคุยกับคนอ่ะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแล้วก็ตามแต่ว่าเวลาคุณคุยกับกล้องเนี่ยไม่ไปถึงไม่รู้เป็นแสนเป็นล้าน
อืม อืม ใช่
เป็น6 ล้านเนี่ยมีคลิปอันนึงของผมกับแมรี่เนี่ยนั่งคุยกันธรรมดาเนี่ยนั่งคุยแบบ6 ล้านคนตอนนี้ดูแล้วนี่
จริง จริง
มันคือการสื่อสารเท่านั้นเองคุณอย่าไปคิดมาก
อืม
มันคือการสื่อสารทางการตลาด
ใช่และย้อนกลับมาเมื่ออาจารย์บอกว่าเมื่อเช้าอาจารย์นึกถึงครูรุ้งว่าถ้าฉันไม่พูดคำนี้กับรุ้งนะ
อืม อืม
ว่ารุ้งเนี่ยมีธุรกิจว่ามีลุงเนี่ยมีมูลค่า100 ล้านอยู่ในตัว
อืม
ลุงคงจะไม่เป็นรุ้งอย่างทุกวันนี้
อืม
โถคุณขาคุณอยู่กับครูรุ้งตรงนี้หน้ากล้อง คุณคิดตามครูรุ้งเลยนะ คุณคิดว่าเงินล้านหนึ่งเยอะไหม คุณคิดว่าเงิน1 ล้านบาทเยอะไหมคะ บางคนบอกเยอะบางคนบอกไม่เยอะ บอกปึกละพันใช่ไหมปึกละแสน10 ปึกประมาณแค่นี้เองไม่เยอะ โอเคบางคนอาจจะบอกว่าไม่เยอะถูกไหมแต่ครูรุ้งถามคุณค่ะถ้าปึกละล้านที่ห่อพันแรปนะ10
อืม
ปึก10 ล้านมากองอยู่ตรงหน้าคุณคุณว่ามันเริ่มเยอะยัง
อืม
เริ่มเยอะแล้วจ้ะ10 ล้านจริงไหมพวกเราว่าจริงไหม แล้วคุณคิดว่าเงิน100 ล้านอะ แล้วตอนนั้น step ครูลุงยังไม่ไปถึง10 ล้านเลย เรายังไม่ได้สูดกลิ่นหอมของเงิน10 ล้านอะแต่อยู่ดีๆมีคนคนหนึ่งมาบอกเราว่า
อืม อืม
น้องน้องอะตัวน้องแม่งมีมูลค่า100 ล้าน
ใช่
100 ล้านตอนนั้นครูลุงก็คิดนะโอ้โหแบงค์เงินมันจะท่วมห้องนี้เปล่าวะเนี่ย
ดูเยอะ ดูเยอะ
มันจะมีที่กองเงิน 100 ล้านเปล่าวะ
<laughs> ห้องนี้เลยล่ะ ในห้องนี้เป็นห้องประวัติศาสตร์นะ
ใช่ค่ะสร้างลูกศิษย์มาแบบนานนับคนนับไม่ถ้วนแล้วอะ
จากคนที่มาตอนนั้นไม่ดังเลยนะไม่มีใครรู้จักตอนนั้นที่มาลุกมาที่ห้องนี้มานวดนายพี่ไม่มีใครรู้จักเลยเนี่ยตรงนี้เลยตอนนั้นนี่นวดนะ
ใช่
ไม่มีใครรู้จักแล้วก็อาจจะมีรู้จักบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ไหม
ไม่มีสิในโลกออนไลน์อุ้ยตอนนั้นในโลกออนไลน์เราคือ
<laughs>
nobody เลย
อืม
ไม่มีใครรู้จักเลยมาก่อนเด็ดขาดเลย
อืม
จากศูนย์สร้างตัวมาเนี่ย
อืม
คืออาจารย์บัณฑิตคนถ่ายทอดวิชาให้
อืม
อ่ะคุณคิดภาพตามอยู่ดีอาจารย์บัณฑิตมาบอก100 ล้านใส่หน้าเนี่ย
อืม
คุณจะรู้สึกยังไงจะเชื่อได้ไหมมันจะจริงเหรอ
อืม อืม
เราไม่ได้อยากปฏิเสธนะเว้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันใหญ่เกินตัวเรา
อืมแล้วตอนนี้100 ล้านสำหรับลุงเป็นเรื่องกระจอกแล้วใช่ไหมเรื่อง
ก็ทำได้ง่ายๆเลย
<laughs> ไม่ที่จะบอกนะผมบอกได้เลยว่า พวกคุณทุกคนทำได้ พวกคุณทุกคนคือลุงก็มาจาก ไม่ใช่ว่ามีพื้นฐานครอบครัวอะไรที่ร่ำรวยมาก่อนใช่ไหมแต่ทุกอย่าง สิ่งทุกอย่างที่มันต้องเปลี่ยนจากโลกภายในก่อน ผมบอกเพิ่งคุยกับลุงวันนี้เนี่ย หน้าที่ของคุณนะคุณนะไม่ใช่หน้าที่ไล่ล่าเงินนะผมบอกได้เลยหน้าที่ของคุณไม่ใช่หน้าที่ไล่ล่าเงิน หน้าที่ของผมก็ไม่ใช่หน้าที่ไล่ล่าเงิน หน้าที่ของผมคือเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เป็นคุณหน้าที่คุณคือเปลี่ยนตัวเอง ทั้งวันทั้งคืนนะคิดแค่เนี้ยครูพัฒนาตัวเองยังไงพัฒนาตัวเองยังไงพัฒนาตัวเองยังไง แล้วให้คนที่แม่งอยากได้คนแบบเนี้ยวิ่งเข้าหา นี่คือหน้าที่คุณแล้วเป็นนี่หน้าที่ที่ผมโฟกัสตลอดแล้วหน้าที่เวลาผมสอนลุงเนี่ยตอนนั้นนะ ผมโฟกัสผมเห็นตัวเขาแล้วผมรู้ว่าคนนี้มันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะเพียงแต่เขายังไม่รู้อ่ะ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าต้องปรับอะไรบางอย่างต้องให้เขาคิดเรื่องต้องเอาใส่หัวบางอย่างให้เขาเห็นภาพในหัวเขาแล้วก็เอา
อืม ใช่
skill ที่สำคัญทักษะที่สำคัญแล้วทักษะที่สำคัญ คุณน่ะก็ทำได้ทุกคนฝึกได้หมด นี่วันนี้จะมาสอนเลยทักษะแรกแล้วจะเล่าเรื่องวันนี้ต้องเริ่มด้วยการเล่าเรื่องเว้ยมีสองเรื่องที่ต้องเล่าแต่อยากจะเล่าเรื่องที่เป็นส่วนตัวเจอของผมเจอจากตัวจริงเลยแล้วคุณไม่ได้ฟังเรื่องแบบนี้ที่ไหนนะมันเป็นประสบการณ์ชีวิตของผมที่ตอนนั้น เรียนปริญญาโท ที่มหาลัยมิชิแกนนะครับที่อเมริกาผมได้ทุนไปเรียน แล้วก็มีเรื่องอะไรเด็ดๆมาเราไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้มันจะเกิดอะแล้วก็กลายมาเป็นประสบการณ์ชีวิตของผมขอความตั้งใจนี่เพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่ต้องปะติดปะต่อนิดนึง อาจจะต้องคอยที่ความตั้งใจผมพยายามจะเล่าช้าๆแล้วกัน พอ ตอนผมไปเรียน มหาลัยที่มิชิแกนใช่ไหมครับตอนนั้นผมอายุแค่24 25ตอนนั้นเรียนปริญญาโท จบปริญญาตรีแล้ว2สาขาที่ออสเตรเลียนะครับปริญญาตรีดนตรีแล้วก็ธุรกิจด้วย แล้วก็ได้ทุนไปเรียนที่มหาลัยมิชิแกนซึ่งเป็นมหาลัย top เลยของอเมริกา แล้วก็ ไอเรื่องที่แปลกก็คือว่า ตึกที่มันโดดๆอยู่2คณะโดดๆ2คณะ คือคณะดนตรี กับคณะ วิศวะ คณะดนตรีคณะวิศวะคณะดนตรีมิชิแกนก็ดังมากคณะวิศวะของมิชิแกนก็โคตรดัง แล้วมันก็ดันไปอยู่อาณาเขตอีกอาณาเขตหนึ่งแม่งไปโดดเดี่ยวอยู่กันทั้งคู่แล้วก็ตกตึกก็ตรงกันข้ามกันเลย คืออาณาเขตหลักนึกภาพเหมือนธรรมศาสตร์ใช่ไหมก็มีอยู่ที่ท่าพระจันทร์ใช่ไหมเป็นหลักใช่ไหมแล้วก็มีคณะบางคณะอาจจะไปอยู่แถวนู่นรังสิตอะไรเงี้ยแต่ว่ามิชิแกนมันไม่ได้ไกลสองอาณาเขตไม่ได้ไกลขนาดนั้น เขาใช้คำว่าอาณาเขตหรือใช้อะไรนะ วิทยาเขตเขาใช้เรียกว่าวิทยาเขตสอง
วิทยา
campus อะสองอันมันไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นนั่งรถประมาณ20นาที ผมก็อยู่ตึกดนตรีแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นตึกวิศวะ แล้วคุณรู้ไหม ปี 1994-95 ผมอยู่รุ่นนั้นไงปี 9495 คนที่เรียนวิศวะ 9495 ตรงข้ามตึกตรงข้ามกับผมเลยคือ Larry Page ผู้ก่อตั้ง Google Larry Page เดี๋ยวเอารูปให้เขาดูหน่อย แล้วคุณอาจจะเคยเห็นรูปเอารูปที่เขายังแก่แล้วอะดูแก่แล้ว
อืม
เคยเห็นกันไหมทุกคนเคยเขาอาจจะไม่ดังสู้สตีฟ จ็อบส์หรือพวกมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กแต่เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งอะกับเพื่อนเขาชื่อว่าเซอร์เกย์ บริน Larry Page กับเซอร์เกย์ บรินเป็นผู้ก่อตั้ง Google แล้วผมก็เล่าให้ลูกผมฟังเมื่อวานนี้ ว่า เนี่ย พ่อเนี่ยเรียนช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยเรียนตึกตรงกันข้ามกันเนี่ยมันต้องได้เดินผ่านกันนะพูดง่ายๆคือ มันโดดเดี่ยวมากเลยไอ้สองตึกเนี่ยไอ้สองคณะนี่มันโดดเดี่ยวกันมากมันไปอยู่วิทยาเขตอะไรของมันกันเองอ่ะใช่ป่ะจะไปเจอกับชาวบ้านกันมันเหมือนกับว่าเราถูกแยกออกมา แทบจะเดินชนกันอ่ะ พี่ผมต้องเดินผ่านหน้ามันอ่ะแต่ไม่รู้หรอกว่ามันสักวันหนึ่งมันจะไปตั้ง Google ยิ่งใหญ่ออกมาขนาดนี้ใช่ไหม โอเคคนที่เรียนวิศวะก็มีตั้งเยอะตั้งแยะมันก็ไม่ใช่ทุกคนกลายเป็น Larry Page หมดใช่ไหมแต่ว่า ลูกผมก็บอกว่า พ่อเขาประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ อะไรอะที่เป็นตัวที่เป็นแบบว่า คือมันมีหลาย factor หลายปัจจัยที่จะทำให้ เราเดินทางกันต่างขนาดนั้นแต่ลูกผมก็ไม่ได้พูดในแนวที่ว่าโอ้แล้วพ่อไปทำอะไรมาทำไมพ่อไม่เห็นสำเร็จเหมือนเขาเลยอะไรเขาไม่ได้พ่อลูกผมเป็นคนลูกเป็นน่ารักมากไม่ได้พูดแบบนั้นแต่ผมมานั่งวิเคราะห์เอง <laughs> ผมก็บอกผมก็พูดเองเลยบอกลูกเลยบอกนี่ พ่อนะเสียเวลาไป เกือบ20 ปี พ่อไม่รู้เรื่องเนี้ย แล้วผมเอาเรื่องนี้มาให้คุณเลย ข้อแตกต่าง ไอ้ฝั่งวิศวะเนี่ย ฝั่งวิศวะมันเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์ไง เขา ศึกษา เขาศึกษาอนาคต แล้วสร้างอะไรที่มันตอบโจทย์โลกอนาคต ส่วนไอ้ตึกดนตรี ศึกษา ดนตรี200 ปีที่แล้ว ศึกษาดนตรีอดีต200 ปีที่แล้ว300 ปีที่แล้ว นี่เป็นเหตุผลที่คนที่ไม่จบตึกดนตรีไส้แห้งเกือบหมด แล้วอีกฝั่งหนึ่งไปสร้าง Google รวยคุณเข้าใจเปล่า นี่มันคือหัวใจ
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยนะแบบดนตรีอย่าไปยุ่งเลย ผมก็คือทำเป็นงานอดิเรกโอเคกว่าเพราะว่า ถ้าคุณเคยฟัง Spotify iTunes Tidal อะไรพวกนี้เนี่ย ดนตรีนี่เหมือนของโหลเลยผมเห็นแล้วแบบน่ากลัวมากเลยคืออยากได้เพลงอะไรที่มันเจ๋งๆมีหมดเลยในนั้นอ่ะแล้วเสียงดีมากด้วยเก่งแล้วคุณรู้ไหมโคตรเก่งอ่ะ โคตรเก่งอ่ะพวกนั้นอ่ะ แล้วผมถึงได้รู้ว่านี่คือบทเรียนแรกที่คุณจะต้องได้ไป นั่นก็คือ study the future don't study the past จงศึกษาอนาคต แล้ว สร้างอะไรที่ไปตอบโจทย์สิ่งที่มันกำลังจะมา ไม่ใช่ ไปศึกษาอดีต แล้วสร้างอดีตใหม่สร้างอดีตใหม่สร้างอดีตใหม่สร้างอดีตอีกทีหนึ่ง ข้อหนึ่ง จงศึกษาอนาคต แล้วสร้างอะไรที่ตอบโจทย์มัน เนี่ยวันนี้เพิ่งคุยกับลุง เรื่อง AR เรื่องที่ มาร์คซักเกอร์เบิร์กมาไลฟ์เมื่อ2 วันที่แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังถ้าคุณแชร์อีกก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกเป็นกำลังใจเดี๋ยวก็เริ่มสอนอะไรเยอะๆให้ไอเดียอะไรเยอะๆจงศึกษาอนาคตแล้วสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์นั้น นี่คือบทเรียน จงศึกษาอนาคตแล้วสร้างสิ่งที่ตอบโจทย์นั้น คือผมก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้อกตัญญูนะว่าดนตรีไม่ได้สอนอะไรผมเลยจริงๆสอนผมเยอะนะจริงๆดนตรีเป็นอะไรที่แบบปรับสมองคุณสร้างคุณเป็นคนมีวินัยผมจริงๆผมเชียร์ แต่ไม่ต้องทำเป็นอาชีพไม่ต้องไปทำไปหากินกับมัน จริงๆแล้วผมได้เรียนอะไรจากมันมากเพราะผมเป็นเรียนการเป็นผู้นำคน เวลาเป็น conductor นี่มันคือการเป็นการสอนคนการโค้ชคนการเป็นผู้นำคนการสื่อสารจริงๆผมได้อะไรจากมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปดูถูกดูแคลนอาชีพเก่าของคุณ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ผ่านมาแล้วไม่ต้องไปดูถูกดูแคลนมันคุณอาจจะศึกษาพวกอะไรศิลปะมาไม่เป็นไรเอาดึงสิ่งที่ดีออกจากมันมาแต่ต่อไปนี้สร้างอนาคต หรือว่าคุณอาจจะเรียนอะไรที่มันเป็นหลักสูตรเก่าแล้วแม่งโบราณมากแล้ว โอ้โหจริงๆส่วนใหญ่หลักสูตรในเมืองไทยมันก็โบราณอยู่แล้วนะคุณเราทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ดึงอะไรที่ดีออกมาไม่ต้องเสียใจทั้งสิ้นไม่ต้องพูดคำนี้เลยไม่ต้องให้คำนี้ออกจากปากไม่ต้องเสียดาย คำว่าเสียดายไม่ต้องออกจากปากคนชนะไม่มีทาง จะไม่ออกจากปากคนชนะ คนชนะมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียววันพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรแค่นี้เองแล้วฉันดึงอะไรมาจากอดีตได้บ้างอดีตนี่มันต้องมีส่วนดีอะไรบางอย่างกูดึงออกมาให้หมดเลย และที่เหลือทิ้งไป แล้วจริงๆคุณผมบอกได้เลยมันมีไม่กี่อย่างที่คุณต้อง แค่ไม่กี่อย่างก็หากินได้แล้ว ผมแค่ดึงไอ้ skill ทักษะการพูดการสื่อสารการเป็นคนผู้นำคนผมดึงทักษะพวกนั้นออกมา ผมก็สร้างอาชีพใหม่ของผมได้แล้วมีมูลค่าตั้งโอ้โหแบบมหาศาลเลย คุณก็ทำได้ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันต้องไปนั่งเรียนใหม่ไม่ต้อง คุณดึงทักษะบางอย่างพอแล้ว นะลุงมาเกิดใหม่ลุงได้เกิดใหม่เขาดึงทักษะ อะไรทักษะการขายทักษะแต่ลงรายละเอียดมีไหมไม่มีรายละเอียด detail ยาอะไรไม่ได้มาใช้เลยใช่ไหมไอ้เรื่องของที่ลุงไปเรียนรามเรียน MBA อะไรไม่ได้มาใช้เลย เดี๋ยวอยากจะเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้โคตรเจ๋ง บทเรียนบทที่2จาก story เรื่องนี้นะครับเรื่องของ Larry Page ผมนั่งกลับมาวิเคราะห์ตัวเองไงเพราะว่าตอนนี้ ทำไมผมถึงเลิก การไปอยู่ในวงการ เพลงคลาสสิก เพราะตัวผมไม่เป็นคนรักเทคโนโลยี แต่คนส่วนใหญ่ในวงการเพลงคลาสสิก เป็นคนที่คิดไปในโลก200ปีที่แล้ว200ปีก่อน แล้วก็จะมี อะไรวิธีการคิดของคนโลกเก่ามาเพียบเลย คุณว่าผมจะรุ่งไหม คุณว่าผมจะคนแบบผมมันจะรุ่งในวงการแบบนั้นไหม แล้วผมก็ไปดักดานอยู่มันก็เยอะนะเป็นสิบสิบปีนะ จนกว่าแบบคนเห็นต้องมีคนแบบเห็นอะ mentor ของผมเห็นว่าคนนี้แม่งมีพรสวรรค์จริงถึงจะโอ้โหผมอยู่ในโลกมืดเป็นสิบสิบปีเขาดึงผมออกมาจากโลกมืดแล้วทำให้ผมเป็นคน ชนะที่นิวยอร์กประกาศศักดาที่นิวยอร์กได้ ไม่งั้นก็อยู่ในวงการ คือคนส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบคนที่อยู่ในวงการที่มีอำนาจนะมันจะ เขาจะค่อนข้างจะหัวโบราณไงแล้วเขาจะคิดแบบโลกเดิมแล้วเขาจะไม่รับอะไรใหม่ๆแต่ผมจะมีไฟมีอะไรใหม่ๆออกมาเขาจะปิดกั้นหมดเลย จนกว่าจะมี mentor ผมดึงออกมา แล้ว ประกาศว่าผมเป็นคนชนะจาก 360 คน แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังต้องไปดีลกับไอ้พวกหัวโบราณอีกเข้าใจว่า mentor ผมจะดันผมได้ขนาดไหน ผมก็ยังต้องดีลกับพวกหัวโบราณอีกเพราะเขาก็กุมอำนาจอยู่ มันทำให้ผมเรียนรู้อะไรอย่างหนึ่ง เพราะผมมาสังเกตเฮ้ยผมก็ study ดึงศึกษาอย่างเลย Larry Page Bill Gates Steve Jobs อะไรพวกเนี้ย เวอร์ชันแรกของเขาแม่งมันก็ไม่ใช่ดีอะไรเยอะแยะนะ แต่มันขายดีเว้ย แปลว่าอะไร ผมถึงมารู้ว่าข้อ 2คือ มันดีกว่า ที่คุณจะ สร้างสิ่งอะไรใหม่ๆ ถึงแม้คุณจะยังไม่ค่อยดีมากแต่คุณเป็นผู้นำ มันดีกว่าถ้ายังเป็นคุณเป็นผู้นำรุ่นแรกๆในสิ่งใหม่ๆแทนที่จะไป หลงอยู่ในไอ้ที่แม่งคนมันสร้างกันมาเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ ไอ้วงการเก่าอ่ะพูดง่ายเดี๋ยววงการเก่าเช่นวงการแพทย์ที่มีคนแบบคนข้างบนที่แบบกุมอำนาจไปหมดแล้วหรือเขาเขียนกฎที่กันคนขึ้นหมดแล้วหรือว่าวงการทำงานทุกอย่างที่เขาเขียนกฎเขาไปกุมอำนาจกุมตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วเขาก็พยายามให้คนรุ่นหลังเนี่ยมันตามขึ้นมายาก มันกว่าจะได้ลืมตาอ้าปากมันก็ต้องรอคนเก่าตายไปก่อนเข้าใจป่ะ อย่างวงการ conductor ของผมอะกว่ากูจะได้ตำแหน่งอะไรคนหนึ่งแม่งต้องตายก่อนอะแล้วมันกว่าจะตายมันนานมากเข้าใจป่ะ กว่ากูจะได้ตำแหน่งกูต้องรอแก่แล้วเนี่ยมันไม่รับไม่ได้แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นคนหนุ่มและ successful หรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จเร็วนะ ให้เป็นผู้นำในเรื่องใหม่ๆเข้าใจป่ะเป็นผู้นำในเรื่องใหม่ๆอย่าไปพยายามไป อ่ะไปเหมือนกับเข้าวงการเริ่มเข้าวงการ ไม่รู้แหละที่คุณไปแข่งสอบแข่งขันกันอะในเข้าเอ็นเข้าอะไรแล้วก็คิดว่าถ้าฉันไปอยู่ในนั้นเลยเดี๋ยวฉันก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเขาไม่ให้คุณไต่เต้าง่ายๆหรอกคุณต้องสู้กับคนเยอะ แต่ถ้าคุณเริ่มอะไรใหม่ๆเลยมันไม่มีคนทำได้ยกตัวอย่างพวกตอนแรกทำคอร์สออนไลน์ผมทำคอร์สออนไลน์ใช่ไหมก็มี <laughs> พวกคนกับลูกศิษย์อะทำกันอะตอนแรกมันก็แบบ มันไม่มีคนทำเยอะไงมันบุกเบิกรุ่นบุกเบิกหรือว่าหนังสือเสียงที่ผมทำเนี้ยผมก็ไม่ยอมรับนะไอ้รุ่นอันแรกๆมันไม่ได้ perfect เลยอันแรกๆมันก็ทำแบบ ทำแบบ บ้านๆอ่ะพูดง่ายๆคือเอามือถืออัด มันก็นั่งอยู่ที่เนี้ยนั่งอยู่ตรงนี้เสียงก็ก้องๆเหมือนอยู่ในห้องน้ำอ่ะแต่มันก็ขายได้ของมันอ่ะแต่มันทำเวอร์ชันแรกออกมาแล้ว มันได้เรียนรู้แล้วมันมี learning แล้วแล้วมันกวาดตลาดไปเรียบร้อยแล้วตลาดหนังสือเสียงนี่มันเป็นของผมเลยคือผมกวาดตลาดมาหมดเลยคือคนที่ฟังหนังสือเสียงนี่รู้จักบัณฑิตหมดเลย นี่แหละ คุณต้องเป็นคนแรกในตลาดผมจะเป็นคนแรกๆในตลาดจำไว้ มันง่ายกว่าเยอะมันรวยง่ายกว่าเยอะถึงแม้ว่าคุณไม่ต้องเก่งมาก คุณไม่ต้องเก่งมาก แต่คุณก็รุ่งได้แต่คุณก็ รวยได้ แต่ถ้าคุณไปตามก้นคนอื่นแล้วคิดว่าอ๋ออาชีพนี้แม่งแบบ มั่นคง ก็ไปทำเองแล้วกันคุณจะเหนื่อยมากผมอยู่ในพวกสมาคมศิษย์เก่ามิชิแกนเนี่ยเขา จะมีศิษย์เก่าที่โดดเด่นไง แล้วเขาก็เอารูป Larry Page ด้วยแล้วก็มีรูปผมด้วยอยู่ในนั้นเป็นศิษย์เก่ามิชิแกนโดดเด่นที่ไป <laughs> เจ๋งไหมรูป Larry Page Larry Page คนก่อตั้ง Google แล้วก็ Bundit Ungrangsee ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันไว้อยู่ในแบบว่า <laughs> กลุ่มเดียวกันคือศิษย์เก่าผู้สำเร็จ นะครับนี่ที่อยู่บนจอคืออันนี้คือรูป Larry Page ผู้ก่อตั้ง Google นะตอนที่ อ๋อ เดี๋ยว ตอนที่เขาอยู่มิชิแกนนะภาพนี้นะตอนปี 1995 ปีเดียวกับผมเลยปีเดียวจบปีเดียวกันเลย